รถดาวมงคลครับ
ครับเลือกสีได้ครับ เห็นออกมาสิประมาณนี้
อืม
ครับ
ประมาณนี้
ครับครับนั่นแหละ
สาธุ
ได้
มื้อนี้เป็นสีไม่หมด
ผมสีเลือกได้
อ่าแล้วแต่เขาสิต้องการว่าจะเอาสีหยัง
แมน แมนครับ
โอ้ ขออีกสักทีครับ
รถแท็กซี่มันยังเก็บสีให้ไหมหมด
ยิงซ้ายไม่มัดเรียบร้อย
เก็บไม่เรียบร้อย ไอ้มึงมึง สิบสองล้ออันบ่นี่
พี่ถ่ายเอาครับพี่ดีกว่างาม
เฮ้ย
พี่
มันคันไหนอู้ นี่นะ เคลื่อนไหวยี่ห้อหยังนี่
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
ฮะ
เจ็ดร้อย
เอสเจ็ดร้อย ปาด ยางเท่าไหร่นี่ยางนี่ ยางเท่าไหร่นี่
ยางพัน
ยางพันปาดเจ้าที่ขึ้นได้บ่นี่
ได้
คือสูงเถอะ ปาดตะเจ๊ก อันนี้โอ้ยสิบล้อตัวนี้
สิบล้อครับนี่เหรอเขาดี
บ่แม่นสิบสองติ
บ่เข้ามาตรงที่
มักจังซี่
เข้ามาตรงที่
ยังยางทงลมตัวนี้คือจะได้
ถุงลม
อู้นี่นะ
เออถุงลม
ปาดอีหยังนี่ขึ้นอีหยังนี่
ถุงลมเนาะ
นี่แหม
อันนี้คืออ่าเผามันเนาะยึดเผามัน
ปาด
ตัวนี้เผาเดียวพอ ได้คันนี้
เท่าเดียวเท่าเดียวตัวนี้ขึ้น
เออเผาเดียว ได้คันนี้โอ้ เนาะหัวหน้า
ฮะ
เอามาใส่นี่เนาะ
เออ ยาวจักเม็ดนี่
นี่นะ
เออจักเม็ด
รถซ้ำนี่พอดีเลยล่ะ สิบล้อ
ก็ เจ้าของเพิ่นมาบ่นั่น
เออ
ถ้าแก่ตินี่
เออนี่แหละตะแกหลาม
ถามเพิ่นมึงสอบถามเพิ่นมึง
แกหลามยังมูตะแกหลาม
แม่นบ่แม่นบ่
เออ ถ้าใส่หมวกใส่ยังปิดหน้าปิดตา
กูฮู้จัก
จะปิดหมวกไรเถอะ
โอ้มาตนา
มาตนา
โอ้ยถ้าแก่คือเอ็นหน้าวะ
หมด
เอ้นี่ว่าอยากได้นี่
สามร้อยเลย
อันนี้สามอันสี่ร้อยสิบสี่แรงตัวนี้
สี่ร้อยสิบสี่แรง
ครับ
สิบล้อ
สิบล้อ
ตกไปขั้นเท่าไหร่
ให้เฮ็ดรถเนี่ย
เป็นรถแกสั่งเหรอ
แต่ซ่า
เออ
เอาตัวนี้เลยก็ได้ตัวใส่แบ่งทุ่งลมอยู่สี่เลย
ประมาณลมประมาณแน่
บ่มักนี่ มักแหนบมีชุดแหนบอยู่
เอ้
นะ
สองเผาเลยเอาเผาเอา
เอาเผาเดียว
ถ้าเจ๊กเปิดขึ้นข้างในมึง
เผาเดียว ได้
แกเพิ่นบ่ได้เอามา
เก๋อยู่คนนี้เอากุญแจมาหมดเลย
ที่
เอาตัวนี้เลยก็ได้
เอ้
เพิ่นต้องแก้ไป
อันนี้พร้อมทะเบียนบ่
ก็เฮ็ดพร้อมทะเบียน
อืม ทะเบียนก็ได้พร้อม
ไปเฮ็ดไอ้ได้ทะเบียนไอ้ไอ้ผู้ช่วงล้อก่อนจะส่งทะเบียน
อืม
เอาสมีเลยติดเลย เขาเอาเขาผู้เดิมนี่แหละแต่ว่าใส่เป็นผู้ที่ ใส่เป็นแหนบ
อาจจะเช็คขึ้นมึง
อุ้ยยังมันใหญ่แห้งครับผม
แม่นบ่ อ๋อภายในไหม
อันนี้ก็งามครับเดี๋ยวซักล้างทำความสะอาด
เอ้า แต่มึงเดี๋ยวขอลองขึ้นไปมึง อ๋อภายในไหมครับ เป็นเกียร์แบบไหนเกียร์ธรรมดาดิ
ธรรมดานี่แหละ
โอ้ว่าแต่เกียร์ออโต้ โอ้ สุดยอดครับ โอ้
เออนั่นล่ะตะแก
ใจยังไงจะเตียงเลยบ่นี่
บ่ได้บ่มีหมอแบต
เดี๋ยวเอาแบตมา ติดได้เลยครับ
จะได้เลยบ่
อืม
ครับเดี๋ยวเอาแบตมา
โอ้ พ่อแก่เลินจะมาดูรถสิบล้อใหม่นะครับ โอ้โห เจ้าของอู่กำลังติดหม้อแบตให้แล้วดูดูกุญแจครับแม่ เอฟ ซี โอ้
กุญแจนะผมนี่ ขึ้นบ่
นู
ว่างบ่ละรถน่ะ โอ้
ติดง่ายครับติดง่ายโอ้แต่แกเลื่อนมักเลยวะ <laughs> โอ้ พุ่นขึ้นแล้วครับ โอ้ โอ้ เยี่ยมบ่ โอเคบ่ลูกพี่
มีแอร์บ่นี่
มีมันตัวเนาะ
หมดมีหมดครับ
นี่ ผม
เอ๊ะเป็นเยียบเยียบแต่ว่าท่านใดก็เครื่องน้ำยา
โอ้
อันเดี๋ยว ลองรถไปแล้วเดี๋ยวสอบถามราคารถก่อน
สอบถามราคาอีกบ่
แม่นครับไล่ไปได้ก่อน
อันนี้นะ
อ่า
ครับ
พี่เฮ็ดเป็นกระบะสูงสำไหนกระบะเป็นสร้างเลยสิ
แม่นครับ
สิบสี่ครับพี่
สิบสี่
ครับ
พร้อมทะเบียนนี่นะ
พร้อมทะเบียน
พร้อมทะเบียน
ครับ
โอ้พอฟัง
สีเดียวหน้ารถมูนี่ตกแต่ง
แล้วอันปูไหมหยังไหมครับผมนั่นล่ะ
อ่ะมาไปไป ทางทางให้นี่เปลี่ยนใหม่มาเลย
อันปูอันอันอันปูเพาะไหมยังไหมครับตัวนี้ก็ได้เลท
ซักล่างให้ รี่พี่ให้
มูนี่หน้าดี
นาที่ได้คือตัวนั้นเลยครับ
โอ้นางขึ้นเลยตัวนั้น
ได้ได้ได้คือตัวนั้น
ตัวนั้น ดูครับท่านผู้ชม
นู่นนู่นนู่นสวยสวยงามมากครับ
ใช้ชุดเลทชุดหยังคือตัวนั้นล่ะ
พูดคือคือคือข้างในไปเบิ่งข้าง
บ่
ข้างใน
ในบ่
ครับนั่นล่ะ
โอ้กระบะเด้บ่นี่กระบะ
กระบะก็พี่เอาย่างไปไหน ย่าง
อืมแล้วแต่เฮาสิเอา
เร็วไป
อ่ามา
อืม
เอา
อ่าสวยงามมากครับ
กระบะนี่เฮาแล้วแต่เฮาสิเอาจักเม็ดจักเม็ดแต่ว่าราคาอยู่ล้านสี่
ครับ ร้านที่ผมเฮ็ด
ล้านสี่นะครับล้านสี่
ผมเฮ็ดเป็นแหนบให้
อ่า
ครับแต่ว่าอันเข้าเข้าเดิม
ถ้าถ้าประมาณถ้าประมาณเอ่อถุงลมก็
ก็แนบ
เป็นแนวให้แต่ว่าราคาซ้ำโต
ราคาราคาอยู่ซ้ำเก่าปกติราคาเป็นล้านสี่นี่นะคันเอาถุงลมเหนือสิลดไปอีกก็ได้
อ๋อ
ลดลดไปจะอันค่าซื้อแพร่ใส่หาหมื่นตัดออกหาหมื่น
กระบะนี่มันเป็นกระบะเหรียญบอลกระบะธรรมดากระบะ
กระบะเล็ก
เข้าธรรมดา
กระบะเล็ก
เออ
หรือสมัครในเหรียญก็เพิ่มเพิ่มเติมเอา
เพิ่มเติมเอายูรันซี
ครับนั่นแหละ
อ่าท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี นะครับตอนนี้รถคันนี้ครับขึ้นอยู่ราคาอยู่ล้านสี่นะครับยัง ยังไม่ได้ต่อรองกันใช่ไหม
ก็
หรือยังไงราคาอยู่
อยู่ราคานี่แหละครับ
อยู่ราคานี้
ยังไงก็ต้องต่อรองกันหน่อยละเนาะ
นั่นแหละ
โอ้
อันนั้น
สงสัยจะเป็น
ฝากพวกกันเนาะ
ครับ
สงสัยสงสัยจะเป็นรถดาวแน่ครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวแม่ เอฟ ซี ใจเย็นครับตอนนี้กำลังมาดูอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอ sample อีกครับ
ได้ได้ได้เรื่องเครื่องได้
ผู้นี้เป็นสีไม่หมด
ผมสีเลือกได้
อ่าแล้วแต่เขาสิต้องการว่าจะเอาสีอย่าง
แมน แมนครับ
โอ้ ขออีกสักทีครับ
รถแท็กซี่มันยังเก็บสีให้ไหมหมด
ยิงซ้ายไม่มัดเรียบร้อย
เก็บไม่เรียบร้อย อ่า เราถามขนาดไหนละบัดนี้
ครับ
อ่าขนาดนี้ เออบ่มีเลยพี่ คือนี่ราคาเท่าไหร่นี่ถ้าเป็นสิบสองล้อ
สิบสองล้อ
ครับ
แต่เป็นเท่าเดียวกับราคาเขากันก็นั่นแหละครับเดียวกัน
โอ้ถ้าเท่าเดียว
ครับ
โอ้ถ้าคันนี้กับเท่าเดียวกันจะนี่
อันนี้เท่าเดียว
เออ เอาเดียว ตัวนี้สามร้อยแปดบ่
อันนี้สามสามร้อยยี่
ซีซี สามร้อยยี่
ครับ
โอ้
ยี่อ่าที่สิบเอ็ด
พี่สิบเอ็ด
อันเท่าเดียว อันตัวนี้สิบสองล้อ อยู่เท่าเดียวอยู่ล้านหาแสนหา คนละราคาอันนี้สิบสองล้อ
แต่มันเฮ็ดมันจะได้แบบนานาแบบนั้น
แมนแมนครับ
เอามาเดี๋ยวพ่อผมไปบึงก่อนนะ
ไปเบิ่งตัวนั้นเลย
ไปเขาทางนี้เขาทางนี้ลูกพี่
เอาทั้งนี้ก็ได้
สวยงามมากครับลูกแม่ เอฟ ซี ครับโอ้ อ่าโอ้สวยงามมากครับแม่
พี่มันได้แบบ
เอฟ ซี ดูครับ
นาที่ได้กันที่จังสี่ขึ้นที่นั่น
โอ้โห เอาแท็กซี่บอกหัวหน้า
โอ้ย
ได้
โอ้
มันจะออกแบบนี้
แต่งที่ละ
โอ้สวยงามมากครับดู รถดาวมงคลครับ
เลือกสีได้ครับ เป็นออกมาสิประมาณนี้
อืม
ครับ
ประมาณนี้
ครับครับนั่นแหละ
สาธุ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะครับ เดี๋ยวคงเป็นของเสียดาว
แต่แต่ถ้าคันเป็นอ่าสิบสองล้อถ้าทำกระบะตัวนั่นก็อยู่ประมาณล้านห้าห้า
โอ้ถ้าเป็นทำสิบสองล้อสิบสองล้อล้านห้า
ครับใช่ ล้านห้าห้า
ล้านห้าห้า
อืม
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณหลายๆเดี๋ยวมาสอบถามวาสนาเดี๋ยวผมมา
ครับผมครับครับไม่เป็นไร ได้เป็นอย่างสิบ่ได้มันถือก็ฟอร์จูเนอร์ตัว
เออ
อืมเออ
แม่นบ่
เออ
อ๋อ ไปไปขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมครับครับครับ
ครับครับ